สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับน้องคนเดิมนะคะ ช่องฟ้าใสพระสวยนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะอยู่กับน้องยาวๆเลยมีพระสวยๆมาฝากพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะคะ ทุกรายการจะส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มเลยนะคะพี่ๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอพี่ๆได้เลยนะคะ วันนี้นะคะฟ้าใสพระสวยอยู่ใน อี พี ที่ สิบเก้า นะคะ พี่ๆอยู่ใน อี พี ที่ สิบเก้า นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปรับชมเริ่มต้นรายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่ง จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่ๆพิมพ์ดอกพิกุลนะคะ เหรียญหล่อเจ้าสัวพิมพ์ดอกพิกุลหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆรายการนี้น้องปล่อยแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆ อี พี ที่สิบเก้านะคะ ช่องฟ้าใสพระสวยนะคะพี่ๆด้านหลังจะมีรอยจานด้วยนะคะ ด้านหลังจะมีรอยจาน สวยงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ปล่อยแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลย พี่ๆท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ แอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ ไปต่อที่รายการที่สองนะคะ พี่ๆรายการที่สองจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ปริสุทธโธนะคะปีสองห้าสามหกนะคะพี่ๆรายการนี้ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พร้อมจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ สามารถแจ้งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ หลวงพ่อคูณเหรียญนี้นะคะพี่ๆจะต่อโค้ดเลขเก้านะคะ ต่อโค้ดเลขเก้าสวยงามมากๆเลยนะคะ นานๆจะมีมาให้เห็นนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ จะเป็นรายการที่สอง อี พี ที่สิบเก้า ฟ้าใสพระสวยนะคะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆไปต่อที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พิมพ์คอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ๆวัดธรรมศาลานะคะ เหรียญหล่อคอน้ำเต้านะคะ หลวงพ่อน้อย รายการนี้ปล่อยแบ่งปันเช่นกันนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลย พี่ๆท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ แอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ ฟ้าใสพระสวยนะคะพี่ๆ อี พี ที่สิบเก้า เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะ วันนี้อากาศดีนะคะพี่ๆ ปล่อยแบ่งปันพี่ๆนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะพี่ๆ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะคะ น้องลงทั้งหมดวันละสองคลิปนะคะพี่ๆ วันละสองคลิปนะคะ ไปต่อที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า นะคะ เหรียญ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษปี สองพันห้าร้อย นะคะ รายการนี้สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ปล่อยแบ่งปันเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ แจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ๆ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ อี พี ที่สิบเก้า นะคะพี่ๆ ช่องฟ้าใสพระสวย เหรียญ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะพี่ๆ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ รีบโทรหาน้องได้เลยนะคะ ไปต่อนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ห้า เดี๋ยวขึ้นเบอร์ขั้นให้ก่อนนะคะพี่ๆ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะพี่ๆ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าแอดไลน์แล้วไม่ขึ้นนะคะพี่ๆ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไปต่อรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกั่นปี สองสี่หกเก้า วัดพระญาติการามนะคะ รายการที่ห้า ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะพี่ๆ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกั่นนะคะ ปี สองสี่หกเก้า สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ไม่ทราบเนื้อนะคะ แต่ด้านหน้าจะเป็นหน้ากากทองนะคะพี่ๆ ราคาแบ่งปันอยู่ที่ หกร้อย บาทเท่านั้นเลย จัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะคะ ไปต่อนะคะพี่ๆ ไปต่อที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หกจะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะพี่ๆ เนื้อทองแดงพร้อมกับเลี่ยมขอบเงินแบบนี้นะคะ เลี่ยมจับขอบเงินแบบนี้ ปีสองสี่หกหกนะคะ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะคะพี่ๆ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะ จะเลี่ยมเงินเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ด้านหน้าจะเป็นม้วนเกลียวแบบนี้นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ๆ เนื้อทองแดงเลี่ยมเงินนะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเลย จะเป็นรายการที่หก อี พี ที่สิบเก้านะคะ ช่องจุช่องฟ้าใสพระสวยนะคะ ไปต่อที่รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆ รายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆรายการนี้ปล่อยแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ราคานี้ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆ สวยงามแบบนี้เลยนะคะรายการที่เจ็ดฟ้าใสพระสวยนะคะ ท่านใดอยากจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะ ไปต่อที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปด จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้ออัลปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะรายการนี้ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาท จะเป็นรายการที่แปดนะคะรายการที่แปด เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อเนื้ออัลปาก้านะคะด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ๆรายการที่แปดนะคะ อี พี ที่สิบเก้าช่องฟ้าใสพระสวยนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆ ไปต่อนะคะไปต่อที่รายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นพระปิดตานะเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะคะจะมีรอยจานรอบองค์แบบนี้นะคะพี่ๆพร้อมคาบกรุเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยด้านหลังจะมีรอยจานแบบนี้นะคะทั่วไปทั้งองค์เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะจะเป็นรายการที่เก้าช่องฟ้าใสพระสวยนะคะพี่ๆ อี พี นี้เราอยู่กันใน อี พี ที่สิบเก้านะคะ จะมีรอยจานเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ใต้ฐานนะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะจะเป็นรายการที่เก้า อี พี ที่สิบเก้าฟ้าใสพระสวยนะคะไปต่อนะคะพี่ๆไปต่อที่รายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเงินนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหารนะคะพี่ๆรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนเงินนะคะสามารถแจ้งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบนะคะ ไปต่อนะคะพี่ๆไปต่อที่รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่หลังหนังสือนะคะพี่ๆปีสองห้าศูนย์ห้านะคะองค์นี้จะเป็นวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีราคาแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ๆ ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะปีสองห้าศูนย์ห้า วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ ด้านข้างนะคะพี่ๆปล่อยแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะอยากจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่สิบเอ็ดไปต่อที่รายการที่สิบสองรายการที่สิบสองนะคะจะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเม็ดเล็กนะคะรายการที่สิบสองปล่อยแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆจะตอกโค้ดคำว่าหมง สิบแปด เค แบบนี้เลย ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะจะเป็นรายการที่สิบสอง อี พี ที่สิบเก้าช่องฟ้าใสพระสวยนะคะพี่ๆสวยงามเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะ ไปต่อนะคะพี่ๆขออนุญาตบอกเบอร์โทรแล้วก็ คิว อาร์ Code อีกสักครั้งนะคะพี่ๆช่องฟ้าใสพระสวยนะคะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มกันเป็นเพื่อนได้เลยนะคะพี่ๆเบอร์โทรนะคะจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 จัดส่งให้ฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ไปต่อที่รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีนะคะพร้อมกับเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเลี่ยมเงินหน้าหน้าเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นรอย จะเป็น หลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคมชัดมากๆเลยนะคะ รายการที่สิบสามปล่อยแบ่งปันอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะปล่อยแบ่งปันอยู่ที่เก้าร้อยบาทจะเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้ด้านหน้าจะเป็นนาคนะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นนาคนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ หลวงพ่อแดงปล่อยแบ่งปันอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ อี พี ที่สิบเก้านะคะ ไปต่อรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงปู่เอี่ยมปีสองสี่หกเจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ พร้อมกับเลี่ยมเงินแบบนี้นะคะพี่ๆเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย ด้านหน้าจะเป็นรอยเกลียวแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางฟรีไม่บวกเพิ่มนะคะ จะเป็นรายการที่สิบสี่ อี พี ที่สิบเก้านะคะพี่ๆ อี พี ที่หนึ่งเก้านะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันสี่นะคะพี่ๆราคาแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลย ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ สามารถโทรสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์น้องเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ๆถ้าหากว่าแอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ไปต่อที่รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าจะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ๆองค์นี้จะเป็นกรุทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ พร้อมกับเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย ด้านหน้าจะเป็นนาคนะคะพี่ๆปล่อยแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ จะเป็นเลี่ยมปิดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสภาพสมบูรณ์นะคะ องค์นี้นะคะไม่แตกไม่บิ่นนะคะ จะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆพระลีลาเม็ดขนุนกรุทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชรนะคะ รายการที่สิบห้า อี พี ที่สิบเก้านะคะ ช่องฟ้าใสพระสวยนะคะ จะมีคราบกุเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ๆสภาพเดิมๆเลยนะคะ สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ รายการนี้ ไปต่อที่รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้จะเป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้า องค์นี้จะเป็นวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆพร้อมกับเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำกรอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า วัดบ้านไร่จังหวัด นครราชสีมานะคะพี่ๆแล้วก็เลี่ยมกันน้ำด้านบนนะคะพี่ๆจะมีจีวรเก่าๆแบบนี้ด้วยนะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ แบ่งปันพี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดองค์นี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆจะเป็นเนื้อโลหะแบบนี้นะคะ เนื้อโลหะทองดอกบวบ มีคราบกุเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ น้องปล่อยแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ๆจะเป็นเนื้อทองดอกบวบแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดอยากจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สภาพเก่าๆเดิมๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆตัวจริงนะคะจะเป็นสีทองแบบในคลิปเลยนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ พระผงสุพรรณนะคะพี่ๆ ไปต่อนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดจะเป็นไม้แกะหนุมานนะคะ หลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะคะพี่ๆจังหวัดนนทบุรีนะคะ รายการนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ น้องปล่อยแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจรายการนี้หรือกำลังตามหานะคะ พี่ๆหลวงพ่อสุนนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลย จะเป็นไม้แกะนะคะ พี่ๆไม้แกะนะคะ สินสวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆรายการที่สิบแปดนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ความสูงนะคะพี่ๆ ความสูงจะอยู่ประมาณเกือบๆสี่เซนติเมตรนะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆสินแบบนี้สวยงามหายากมากๆเลยนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ พี่ๆสภาพเก่าๆเดิมๆนะคะ ไปต่อที่รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าจะเป็นพระกิ่งนะคะ พี่ๆพระกิ่งวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะสำริดทองนะคะ ตอกลายดอกพิกุลทั่วทั้งองค์เลยนะคะ พี่ๆสภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านหลังจะต่อโค้ดจปรแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานจะมีรอยจานเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสีทองสวยงามอร่ามแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเก้าน้องปล่อยแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ พระกิ่งนะคะพี่ๆกลิ่งเสียงดังฟังชัดนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ด้านหลังจะต่อโค้ดจปรแบบนี้เลยนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า อี พี ที่สิบเก้านะคะ ไปต่อที่รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะพี่ๆ รายการที่ ยี่สิบ นะคะ จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ องค์นี้สภาพเก่าๆเดิมๆสมบูรณ์มากๆเลยนะคะพี่ๆ เลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบสีทองแกะลายแบบนี้นะคะพี่ๆ ด้านหน้าจะฝังเพชรล้อมรอบแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่ หกร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย หรือว่าท่านใดดูไม่ทันนะคะพี่ๆ สามารถแอดไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ เพื่อที่จะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบ นะคะพี่ๆ ปล่อยแบ่งปันอยู่ที่ หกร้อย บาทเท่านั้นเลย จะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่ๆ พร้อมกรอบฝังเพชรแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะจะแกะลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ ครบแล้วนะคะพี่ๆ ทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ สิบเก้า นะคะพี่ๆ ช่องฟ้าใสพระสวยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่กับน้องตั้งแต่รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้นะคะหากน้องพูดองค์ไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฟ้าใสพระสวยด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะยังไม่มีน้องเป็นเพื่อนนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ พี่ๆแอดไลน์เข้ามาเพื่อเพิ่มน้องเป็นเพื่อนได้ก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ